ส่งงาน สิบสอง นิ้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ กลางหก แหลมสี่ครับ บลูทูธปีใหม่แล้วก็ปีหลัก
หากเธอยืนโบกมืออยู่อีกฝั่งถนนยัง
กลางแหลม ซับสิบสองครับ
จำวันที่อำลา
ลูกค้าสั่งเป็นไฟสีฟ้านะครับ
เธอบอกแก้มบอกว่าห่วงใครและรักไป
เหมือนเดิมครับด้านข้างมีกิ๊บล็อกครับ แล้วก็หลังเป็นสเปคคอนครับ
แล้วเที่ยวตามดาว
ตู้ยกแยก
กี่วันแล้วเนา
ไว้ต่อแบตเตอรี่ครับ บวกลบ
เว
แล้วก็เผื่อสายออกมาเสียบปลั๊กเส้นเดียว
ลา คิดถึง ตลอด
แบตอ่อนแล้ว
กี่คืนแล้วเนาะวันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันนั้นขอมองฟ้าและวันดาว ช่วยดูแล
ส่งงานชุด สิบสอง นิ้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ชุดฟังในบ้านครับ ลูกค้าเลือกเป็นไฟสีฟ้านะครับ เป็นงานหุ้มหนังนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้เอา ชุด สิบสอง นิ้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ ฟังบ้านนะครับ มา รีวิวก่อนส่งนะครับ เหมือนเดิมครับ ก็เบื้องต้นก็จะเป็นชุดตู้หุ้มหนังสีดำแล้วก็ลูกค้าสั่งไฟสีฟ้านะครับ ก็จะมีวัดโวลต์ให้ แล้วก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟ ตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิด อ่าเครื่องเล่น ซึ่งเปิดแล้วก็เชื่อมบลูทูธกับโทรศัพท์ เครื่องนู้นไว้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรับบลูทูธนะครับบลูทูธ ยู เอส บี เอส ดี card นะครับผม แล้วก็วิทยุนะครับ ตัวนี้เป็นตัว pre ไมค์นะครับ เสียบไมค์ได้เลย นี่ก็เป็น pre หลักนะครับ pre หลักก็ ตั้ง gain กลางไว้ให้หมดนะครับ ชอบแหลมชอบทุ้มไปปรับเอานะครับ แต่หลักๆก็เล่นอยู่สองปุ่ม ปุ่มเสียงปุ่ม volume เสียงกลาง แล้วก็ปุ่ม volume sub นะครับ นี่ก็คือปรับแข็งปรับอ่อน sub กลางก็เป็นกลาง หกจุดห้า นะครับ แหลมก็แหลมจานสี่นิ้วนะครับ หกจุดห้า สี่ดอก แหลมสี่ดอก power ขับกลางเป็นตัวนี้นะครับ เค หกหกสี่ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ขับ sub เป็น เค ห้าพันแปด นะครับ ซับสิบสอง ร้อยแปดสิบนะครับโครงเงา ตู้เป็นตู้แยกนะครับ ซับ ตู้หนึ่งแล้วก็กลางตู้หนึ่งนะครับ วางทับกันแล้วก็มีกันลื่นนะครับ มีกิ๊บล็อกให้นะครับกิ๊บล็อก เวลายกตู้แล้วก็ถอดกิ๊บแล้วก็ยก ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นฝานะครับ ฝาเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ข้างในนะครับ แล้วก็ ขั้วต่อเป็นขั้วต่อ Speakon นะครับ สลับสายได้นะครับ สลับสายนี้ไปใส่สายนู้นได้ ก็เป็นชุดสายก็เสียบแค่ปลั๊กเดียวนะครับทำออกมาเพื่อ อันนี้ต่อแบตเตอรี่ครับ เวลาเล่นหลังรถก็ต่อสายจากแบตเตอรี่มาขันเข้าได้เลย นี่ครับ ก็ทำเป็นหางปลา แล้วก็ทำเป็นขั้วสุบเข้าไปนะครับ แล้วก็ขัน หรือจะให้ทางเราจะทำให้ได้ได้นะครับ ก็สั่งได้ว่าจะเอาสายกี่เมตร นะครับเบื้องต้น ชุดนี้อยู่ที่ สองหมื่นรวมจัดส่งนะครับ ถ้ารับเองที่ร้านก็หมื่นเก้าครับ หรือลูกค้านะครับ ถ้าอยากสลับ กับงานเป็นงานชื่อของตัวเองก็สั่งได้นะครับ ราคาเท่าเดิมครับขึ้นอยู่กับสั่งนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ได้สั่งก็จะกัดเป็นทางชื่อของร้านไปให้นะครับ ก็มีพัดลมพัดลมระบายสองตัวนะครับ อ่าเบื้องต้นก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเทสเสียงให้ดูนะครับ ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ครับ จะเปิดอยู่ที่ประมาณสิบโมงนะครับสิบโมงสิบเอ็ดโมง ฟังดูนะครับ ถ้าฟังอยากฟังเบสชัดๆก็ ใส่หูฟังดูนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าไมค์โทรศัพท์มัน รับได้ประมาณไหน อันนี้ปรับกลางนะครับ ปรับกลางแล้วก็ตามด้วยซับนะครับ นี่นะครับ ปรับประมาณสี่โมงนะครับ เบสแรงไปก็เบสลงครับ ตัวนี้จะตั้งให้เล่นไม่เกินเที่ยงนะครับ ถ้าเกินนั้นอาจจะมีเสียงภาคเสียงเบอร์นะครับ ก็ตาม limit ของสเปคมันนะครับผม Switching จะอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงฝาปิด service นะครับ ตัวนี้ใส่ switching สามร้อยแอมป์นะครับไปให้ แบตก็ประมาณนี้นะครับ ไฟโวลต์ก็จะประมาณนี้ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผมชุดนี้ สองหมื่นนะครับ เราจะส่ง เลือกสีไฟได้นะครับ ก็สนใจก็เบอร์โทรด้านล่างนะครับ หรือช่องทางติดต่ออื่นอยู่ท้ายคลิปครับผม วันนี้ก็รีวิวจัดส่งเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจองเปิดโอกาสให้คุณครอบครองมาจับมาจองหัวใจผมได้ รับรองไม่เสียในหน้าแฟนเพียแต่อย่างใดให้คุณผู้หญิงมาจองไว้แต่คุณผู้ชายผมห้ามจอง มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น ภาพเธอสวยแจ่มดังจันเพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้นถ้าหากไม่เห็นฉันคงไม่มองไม่มองมองเธอ เธอสวยน่ารักฉัน
รวบรวมความกล้าจะเข้าไปคุยอย่าง friendly แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินเอาผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอพอหนุ่ม bad boy bad boy ทรงยัง bad sad ยัง boy ปล่อยเธอไปเอาไปนุ่ม good boy.